พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัย เข้ามาในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนลแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่สำนักสงฆ์ อยู่ที่เนินมะปรางนะครับ ข้างหลังนี้เป็นเขาครับเป็นโขดหินนะครับบรรยากาศดี มากๆเลยแต่ก็วังเวงไปนิดหนึ่งนะครับ เมื่อมาสถานที่แห่งนี้แล้วก็ต้องคุยกันเรื่องพระสงฆ์องค์เจ้ากันบ้าง คลิปที่แล้วนะครับผมก็พูดถึง พระพยอมไปแล้ว ซึ่งคุณกนกคุณธีระแล้วก็หลายต่อหลายคนนะครับ ซึ่ง ปกป้องสถาบัน ก็มาโจมตีมาด่าทอ พระพยอมนะครับซึ่งท่านพูดเรื่อง เกี่ยวกับสถาบัน จริงๆสำหรับตัวผมเองนะครับ ในการที่พระพยอมจะชมคุณพิธาจะชมพรรคก้าวไกลนั่นก็เป็นเรื่องธรรมดา ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายอะไรเลย นึกออกไหม อ่ะ ถ้ากลับกันถ้าพระพยอมชมพลเอกประยุทธ์ชมพลเอกประวิตร จะมีปัญหาไหม มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับมันจะเป็นปัญหาต่อเมื่อฝ่ายตรงข้าม กับฝ่ายที่ชื่นชม ก็เท่านั้นเอง พระพยอมไปชื่นชมคุณพิธาฝ่ายตรงข้ามคุณพิธาก็จะมาด่า ถ้าพระพยอมไปชื่นชมพลเอกประยุทธ์ฝ่ายตรงข้ามพลเอกประยุทธ์ก็จะมาด่า มันเป็นเรื่องธรรมดาครับเป็นเรื่องอะไรสลับซับซ้อนอะไรกันเลยครับ โอเคท่านก็ไม่เป็นไรนะครับในเมื่อพระพยอมท่านก็ไม่ใช่เป็นพระธรรมดานะครับท่านเป็นพระโซเชียล ท่านเป็นพระที่เกิดมาจากก่อนที่ยังไม่มีโซเชียลซะด้วยซ้ำไป ท่านมีลีลาการเทศน์มีมุกตลกแฝงไปด้วยธรรมะ ซึ่งเป็นต้นแบบ ของพระจนปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นมหาสมปองหรือว่าพระองค์ไหนๆก็ตาม ก็ถือว่าท่านเป็นต้นแบบท่านเป็นปิบิดาแห่งการเทศน์สไตล์นี้ว่างั้นเถอะ แต่สิ่งที่ ผมไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง ก็คืออะไรบ้างครับ ก็คือพระรูปนี้ครับหลวงพี่น้ำฝนครับ หลวงพี่น้ำฝนมาต่อว่ามาพูดถึงพระพยอมนะหลวงพี่น้ำฝนว่ายังไง หลวงพี่น้ำฝน เขาบอกว่า เรื่องการเมือง คณะสงฆ์ก็มีคำสั่งมหาเถรสมาคมห้ามพระภิกษุสามเณรเกี่ยวข้องกับการเมือง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มาอ้าง เรื่องคำสั่งพระมหาคำสั่งมหาเถรสมาคมนะ หลวงพี่น้ำฝนคือใครอ่ะ หลวงพี่น้ำฝนก็เป็นครูประหลัดสิทธิวัฒน์ ซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดไผ่ล้อม เติบโตมีชื่อเสียงมาทางด้านไสยศาสตร์ ก็ที่ดังมากๆก็คือลงณหน้าทองจันมหาเสน่ห์ สำหรับหลวงพ่อพูน ก็คือพิธีลงหน้าหน้าทองหลวงพี่น้ำฝนก็จะทาน้ำมันจันทร์ด้วยภูกันที่หน้าผาก ไม่ว่าจะหน้าผากผู้ชายหรือหน้าผากสาวสวย slender ก็จะเอาภูกันไปทา แล้วมือที่มือซ้ายแล้วก็มือขวา จารอักขระยันต์จารนี่ก็คือเขียนนะครับ แล้วก็ณเมตตามวลใช้ภูกันเจิมลงไปที่หน้าผาก เพื่อให้เนื้อทองลงไปที่หน้าผากและมือทั้งสองข้างคือเจิมที่หน้าผากแล้วก็เจิมที่มือทั้งสองข้าง นะคาถาทำพิธีหลวงพี่น้ำฝนก็จะอธิษฐานจิตท่องคาถาตลอดเวลาเพื่อเกิดความสิริมงคลครับ นั่นคือหลวงพี่น้ำฝน มหาเถรสมาคมห้ามไหม ที่พระภิกษุสงฆ์ไปลงหน้าหน้าทอง ไปมีความใกล้ชิดกับผู้หญิงห้ามไหมคงไม่ได้ห้ามมั้ง เพราะว่าหลวงพี่น้ำฝนนั้นเป็นตำรวจพระนะ เป็นหัวหน้าพระวิทยาธิการนะครับอันนี้เขาเรียกตำรวจพระเหมือนกับสหซึ่งเป็นตำรวจทหาร ก็เคยบุก คือ เขาเรียกว่าอะไร ขึ้นชั้น ขึ้นชั้นบุกไปที่ไหนวัดอ้อมน้อยครับของพุทธอิสระ นะพระสุวิทย์ธีรธรรมโมเพื่อที่จะไปตรวจเยี่ยวพระภิกษุในวัดอ้อมน้อยสี่สิบหกรูป ปรากฏว่าก็ไปตรวจไม่ได้หรอกครับพุทธอิสระไม่ยอมมันคนละชั้นกันในยุคนั้นนะ หลวงพี่น้ำฝนนี่แม่งละอ่อนละอ่อนเนี่ย พุทธอิสระที่ พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรต้องหมอบอยู่ข้างๆนะแล้วหลวงพี่น้ำฝนเป็นใครวะ ใช่ไหมก็จะมาข้ามรุ่นก็หงายท้องกลับไป และสิ่งที่น้ำฝนโด่งหลวงพี่ดมวงดองใดก็ก็มาโจมตีหมอปลา หมอปลาซึ่งหมอปลาบุกวัด นะปรากฏโจมตีก็ถือว่าโอเคไหมก็ถือว่าโอเคในการโจมตีแต่ปรากฏว่า หลังจากนั้นหมอปลาเข้าไปขอโทษขอโพยเข้าไป แบบ ขอโทษว่างานเถอะ ก็หลวงพี่น้ำฝนก็ ให้อภัย ในครั้งนั้นนะครับมีปัญหากับ มหา ไพวันซึ่งตอนนั้นยังบวชพระ มหาไพวันนี่เป็นคู่ซีกับหมอปลา เป็นบัดดี้กันหมอปลาไปทุบศาลพระภูมิหมอมหาไพวันก็จะไปอยู่เคียงข้างหมอปลาไปปราบผีไปไล่ผีมหาไพวันก็อยู่เคียงข้าง ปรากฏว่ามหาไพวันก็ออกตัวโดยการที่ ทำพิธีขอขมาหลวงปู่แสง ให้กับ หมอปลา แต่มหาไพวันไม่ถูกกับ หลวงพี่น้ำฝนเพราะหมอปลาไม่ใช่หมอปลาเพราะมหาไพวันเคยโจมตีเรื่องราวเหล่านี้ เรื่องไสยศาสตร์แบบนี้เพราะหมอปลาไม่ใช่หมอปลามหาไพวันมันท่านไม่ได้เป็นไสยศาสตร์ ผมก็เคยต่อว่าท่านนะครับตอนที่ ท่านบอกว่าไหว้หมาดีกว่าไหว้พญานาคผมก็บอกว่าไหว้ พญานาคดีกว่าไหว้กับมึง ไหว้ ดีกว่าไหว้กับมึงเออผมพูดไปอย่างนั้นตอนนั้นยังเป็นพระอยู่ นะ ก็นี่คือหลวงพี่น้ำฝน และครั้งนี้นะครับ ที่ผมไม่พอใจและผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งคือหลวงพี่น้ำฝนมาเสือกอะไรด้วยกับพระพยอมครับ พระพยอมท่านคือใครนะท่านเป็นพระระดับไหน เป็นพระราชนะ พระราชนะ น้ำฝน พระราชหลวงพี่น้ำฝนเป็นไง พระครูประหลัดนั้นพระราชธรรมนิเทศ พระราชนะราชาคณะชั้นราช หลวงพี่น้ำฝนพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์คือ คือพระพยอมถ้าเป็นทหารนะถ้าเป็นนายพลน่ะ หลวงพี่น้ำฝนแม่งเป็นนายร้อยเป็นนายพันเออเอาเป็นนายพัน พระพยอมเป็นนายพลน่ะหลวงพี่น้ำฝนเป็นนายพันน่ะ และนายพันน่ะไปวิพากษ์วิจารณ์นายพลได้เหรอวะ ไม่ใช่นะไม่ใช่น้ำฝน น้ำฝนอย่าทำอย่างนี้โดยเด็ดขาดจะบอกให้ พระพยอมจะผิดจะถูกนะ มันก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ น้ำฝนไม่ควร จะมาวิพากษ์วิจารณ์ พระด้วยกันแบบนี้ใครก็ตามนะครับไม่ใช่หลวงพี่น้ำฝนนะ พระภิกษุสงฆ์ทั่วไปทั้งประเทศไทยว่างั้นเถอะ ถ้าท่านไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องนะจิตใจท่านไม่บริสุทธิ์นะท่านยังมีโลภโกรธหลงอยู่ ท่านยัง ทำอะไรเทาๆอยู่ นะนึกนึกออกมาภาพนึกออกมาทำเทาๆอยู่เทาๆก็คือไม่ได้เสียหายไม่ได้ผิดนะคือการ ที่สร้างองค์พญานาคไม่ผิดนะสร้าง องค์ ยักษ์ องค์พญาครุฑไม่ผิดไม่ผิดเพราะพวกนี้เป็นเทพ สร้างไว้แล้วก็ให้ประชาชนเข้ามา ไหว้ มาบูชามา เซ่นไหว้มาขอพรบนบานศาลกล่าวอันนี้ไม่ผิดมันเป็นกุศโลบายทำให้ คนเข้ามาในวัด แล้วเราก็ใส่ธรรมะดู ธรรมะอะไรก็ไม่มียากก็เขียนป้ายติดตามต้นไม้ครับป้ายคำคมคารมรักต่างๆอ่าก็ได้ สืบ เขาเรียกอะไรได้เสพเกี่ยวกับธรรมะอันนั้นไม่ผิด ไม่ผิด แต่การที่สร้างอ่ะบางทีวัดครึ่งกรรมการครึ่ง วัดครึ่งพระครึ่งวัดครึ่งเจ้าอาวาสครึ่งหรือเปล่า อันนี้อันนี้ไม่รู้แต่ถ้าเกิดมีพฤติกรรมอย่างนั้นก็ไม่มีสิทธิ์เสือก ที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์ พระรูปอื่น เอาพระบริสุทธิ์ก็เหอะ อ่ะไม่ต้องพระสีเทา พระธรรมดาเนี่ย ก็ไม่ไม่มีสิทธิ์ไปวิพากษ์วิจารณ์พระด้วยกันเอง คนที่ตัดสินเรื่องพระนะครับหลายคนเข้าใจผิดว่าเฮ้ยสำนักพุทธสำนักพุทธสำนักพุทธมันไม่มีสิทธิ์จะมายุ่งกับพระนะพระเขาจะจัดการพระกันเอง ก็คือก็จะมี มหาเถรสมาคม เป็นบอร์ดใหญ่ที่จะดูแลคณะสงฆ์ ก็มีตั้งแต่เก้าคณะตำบลเก้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะภาคก็มีลำดับขั้นตอนมา สำนักสงฆ์มีหน้าที่ประสานงาน อำนวยความสะดวกให้กับ มหาเถรสมาคมเท่านั้น สำนักพุทธไม่มีสิทธิ์ไปสึกพระผมจะบอกนะ แล้วตอนนี้หลวงพ่อ พระพยอมก็ออกมาบอกแล้วว่าจะ เข้าพรรษานี้ก็จะ เขามีเข้าพรรษาเลิกเหล้างดเหล้า หลวงพ่อพยอมบอกว่าเข้าพรรษาแล้วก็จะงดพูดถึงเรื่องการเมืองโอเค ผมก็ดีใจนะไม่ใช่ว่างดไปตลอดชีวิตนะเอาเฉพาะเข้าพรรษาก็โอเค เพราะว่าการเป็นพระสงฆ์องค์เจ้านะถ้าจะพูดเรื่องการเมืองนะพูดแบบพูดให้เนียนๆพูดแบบพูดให้คนปองดองพูดให้คน เห็นสัจธรรมอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ใช่ไหมเพราะพระก็เป็นคนเนี่ยแหละ บางประเทศพระยังลงคะแนนเลือกตั้งได้เลย ในประเทศไทยก็ควรจะเป็นอย่างนั้นพระสงฆ์ก็สามารถน่าจะลงคะแนนเลือกคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่เป็นสส ไม่ได้เลือกนายกเด็กเลือกสสน่าจะได้นะ ก็ว่ากันไป เพราะในคลิปนี้ผมก็ขอประณาม หลวงพี่น้ำฝน เป็นอย่างยิ่งเป็นอย่างสูง ถ้าหลวงพี่น้ำฝนมีปัญหากับผมนะ ผมไม่ไปต่อกรกับหลวงพี่หรอกครับ เอากับไพวันไหม สนใจไพวันไหม เอากับไพวันไหมไพวันแพรรี่อ่ะเอาไหมกล้าไหมหลวงพี่น้ำฝน ในเมื่อกล้ากับพระพยอมก็น่าจะกล้ากับแพรรี่ไพวันนะ เอามานะครับ มีพี่ๆมีพี่พี่ที่ผมนับถือเนี่ย ก็พูดถึงหลวงพี่น้ำฝนให้ฟัง หลายต่อหลายเรื่อง ด้วยกัน ด้วยกัน นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมก็มีหน้าที่ นำเสนอเพื่อนๆหลายคนบอกว่าพักนี้ผมพูดเบาไปว่ะพูดแม่งไม่แรงเลย แบบมันเอาให้มันมันกว่านี้ก็ไม่รู้จะทำไง ก็จะพยายามแล้วกันพยายามให้แรงให้ชัดกว่านี้นะ มาซื้อน้ำหอมผมหน่อยครับน้ำหอมสายมูเตรูยี่ห้อมนตราครับ ราคาห้าร้อยเก้าสิบบาท แล้วก็พระพุทธชินราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคก็ยังมี ให้บูชาอยู่ นะครับติดต่อกับผมได้สามช่องทางครับ ช่องทางแรกก็คือ Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยช่องทางที่สองก็คือ ไลน์ ครับ กับโทรศัพท์ครับเบอร์ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน นะครับติดต่อได้ ท่านที่ดูใน Facebook ไปดูใน YouTube ท่านที่ดู YouTube กดติดตามกดติดตามแล้วช่วยกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่ง เลย ทีเดียวครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณมากๆและขอให้ พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน